อีกหนึ่งช่วงของ you ask ไม่ใช่สิ ต้องเป็น you know what เดี๋ยวจะมารู้กันว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าจะต้องทำไอ้นี้ให้แบบตามที่เซตตามเวลามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในช่วงนี้ you know what
You know what? รู้หรือไม่
มันคือคำนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกว่าอยากจะให้ อะไรเนี่ยเป็นไปตามช่วงเวลาที่กำหนดนะฮะ ก็ <coughs> หมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเครื่องบินมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงเวลาเนี่ย มันไม่ใช่ on time แบบนั้นคือแบบว่ามันไม่เป็นไปตามตารางเวลาที่กำหนดไว้เนี่ยโอ้โหจะต้องแย่แน่ๆเลยแล้วจะหารถกลับยังไงล่ะเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นสถานการณ์จริงซึ่งวันที่จองตั๋วกลับมาเนี่ยคือหลังจากที่ประกวดเนี่ยนะ Thailand's Got Talent Season 2 เนี่ยหลังจากกลับมาถึงแล้วเนี่ยจองรถตู้ไว้ ก็ถ้ารถตู้มันแบบคือถ้าเกิด flight มัน delay เนี่ยรถตู้ก็คงจะรอไม่ได้ซึ่งตรงนั้นจะเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับก็คือคำคำนี้ฮะที่อยากจะแนะนำคือ on schedule on schedule on schedule ก็คือว่าตามกำหนดการคำนี้ดีกว่าตามกำหนดการนะครับ on schedule ก็คือจะประมาณว่า if my flight is delayed and it will not be on schedule, I think I'll get myself into trouble. ก็คือถ้าเกิดว่า flight เนี่ยมัน delay แล้วก็มันไม่เป็นไปตามตารางเนี่ย ผมก็จะมีปัญหาอย่างยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าไม่มีรถกลับจะหารถกลับไม่ได้อะไรเงี้ยคำว่า on schedule นี่ใช้อะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ ก็คือ อะไรก็แล้วแต่แหละที่แบบจะให้เป็นไปตามกำหนดเวลาเงี้ยก็คือนะก็คือ on schedule พอจะนึกตัวอย่างประโยคตัวอย่างอื่นออกอีกไหมอ่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าส่งการบ้านไม่ตรงตามเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะถูกทำโทษ พูดอย่างนี้ฮะ If you don't submit your homework on schedule ไม่ได้ว่ะ อันนี้ไม่ได้ตรงตามเวลานี้ไม่ได้อันนี้ต้องตรงตามตารางอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดรถไฟมาไม่ตรงตามกำหนดเวลา ตามกำหนดการอะไรเงี้ย เราจะไปถึงที่หมายสาย เออ อันนี้อาจจะใช้ได้เนาะก็คือว่า if the train is not on schedule, I will be late for the meeting เปลี่ยนนิดนึง ถ้าเกิดรถไฟเนี่ยมันไม่ตรงตามกำหนดการเวลาเนี่ย ผมก็คงจะต้อง สายสำหรับการประชุมแน่ๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนั้นจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ตรงตามเวลา คือตรงตามกำหนดการ โดยเฉพาะกำหนดการที่เป็นตารางอะไรเงี้ย นั่นคือ on schedule นั่นเองนะครับจำแล้วก็เอาไปใช้ด้วยก็แล้วกันนะครับ Alright, and this is the section of you know what.
You know what?